ค่ะวันนี้นะคะเรามาชมสวนทุเรียนของพี่กรณ์นะคะ
แต่ผม พ่นไอ้
ซึ่งทุเรียนอายุแค่3 ปีหน่อยๆเองนะคะ เห็นทุเรียนที่ติดลูกนะคะ จากที่ เดือนที่แล้วนะคะ เรา มาเนี่ย ก็ช่วงกำลังติดดอก ดอกเยอะมาก จากที่เกี่ยวทิ้งก็ยังเหลือข้างบนอีกนะคะ ต้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่า50แต่60 <laughs> เจ้าของบอก60นะคะ
ถ้าไม่ซอยเนี่ยทียิบเลย
ค่ะ เกี่ยวทิ้งทั้งนั้นเลยไม่ใช่หลุดร่วงตามที่ว่าบอกว่าฝนตกแล้วหลุดร่วงนะคะ
มา เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ก็มันก็ความสมบูรณ์นะครับก็ หนามสวย ก้านก็ใหญ่นะครับเพราะใช้ยาตัวนี้นะครับ
ก็ดูยังไงคะที่ว่า หนามสวยก้านใหญ่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยดูจากอะไรคะ
ก็ดูจาก ก้านแล้วก็ดูที่ทรงลูกครับทรงหนามครับว่า
อ๋อ
หนามเนี่ยมันถี่ยิบไม่มีที่ว่าจะหนามห่างเลยนะครับ
อื
คือว่ามาความสมบูรณ์ที่ว่าแตกต่างจากกับยาตัวอื่นนะครับ
ม
ใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยมันก็ต่างกันเยอะครับพอมาใช้ตัวนี้มันต่างกว่าก่อนที่เคยใช้มาครับ
ค่ะ คือสังเกตได้จาก
จากการ พ่น ยาหรือการ ที่เราใช้ยามาครับว่า ระยะ1 อาทิตย์หรือ อะไรเนี่ยเราก็มาดูว่าทำไมมันอวบว่าที่เราเคยใช้ยามาตัวก่อนปีก่อนๆมาครับ
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าโตเร็วขึ้น
ครับ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ก็การร่วงก็ส่วนน้อยครับ
ดอกบานมาประมาณเดือนได้ไหมคะ
ก็ประมาณ เดือนหนึ่งได้ครับได้แต่ผมก็ ประมาณ มันออกดอก เดือน
ประมาณนั้นน่ะเนาะ แล้วแปลง ลูกขนาดเนี้ยอีกประมาณกี่วันเก็บเกี่ยวได้คะเนี่ย นับไปประมาณสัก
ก็ 3 9 100มัน100 วันหรือเปล่าครับเก็บ
100 วันก็จะอยู่ประมาณ
ที่ร้านครับ
อันนี้เดือนมีนาเนาะ
ครับ
เมษาพฤษภา น่าจะต้นมิถุนาเนาะ
ครับผม
น่าจะได้เก็บเกี่ยว
ครับ
นี่นะคะ ทุเรียนแปลงนี้นะคะ อายุ3 ปีกว่าไม่ได้ทำสารเลยนะคะ ไม่ได้โฉบสารเลยก็คือออกตามธรรมชาติ
ไม่ได้โฉบสารออกธรรมชาติครับ
แล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ My Power Set นะคะ มาใช้ในเรื่องของการสะสมตาดอก แล้วก็มาใช้บำรุงต้นนะคะ แล้วก็มาใช้รักษาในเรื่องของ ทุเรียนเป็นราชมพูรากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็ได้ผลดี แล้วก็ส่งผลให้ทุเรียนมีความอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็ มีลูกที่ออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก้านทุเรียนจะอวบใหญ่ ลูกเนี่ยก็จะมีความ เขียวสดใส สมบูรณ์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ